Well,
Mm.
huh.
It's not cooked yet.
Wow, Madu.
Yeah.
Wow.
Wow.
What is? Wow.
Wow, wow. Two, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Look, Ma. Wow. New bit. Ooh.
Yeah.
A bit full. Big full.
It's big. Mm.
Up.
Do not bang, do not bang, don't bang.
Up go.
God, mommy need to wash that.
หอมมากค่ะทุกคน อืม เรียบร้อยค่ะทุกคน นี่ของแม่นะคะ นี่เป็นผัก เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านเรา เอ่อ อาจาดใช่ไหม ที่ชอบเพราะว่าไปทานอาหารที่ร้านเกาหลีมันจะมีผักแบบนี้ให้นะคะทุกคน แล้วลินก็เลยชอบอะไรเงี้ย ก็เลยมาทำทานเอง ซึ่งมันเหมือนกันกับอาจาดบ้านเราอะไรเงี้ย เราก็แค่ใส่ผักลงไปเอง อืม นี่ค่ะทุกคน อันนี้ลินแช่เย็นไว้นะคะ เดี๋ยวชิม ชิมไก่นะคะทุกคน ดิบ ด้วยความที่แบบว่าน้ำจิ้มมันมาสำเร็จรูปแค่แบบว่ามาเคี่ยวใส่น้ำกะทิมันก็เลยมันก็อร่อยอยู่แล้วอะไรเงี้ย นี่ข้าวผัด มันดีมากค่ะทุกคน อืม ส่วนตัวนี้นะคะ มันจะมีบอกวิธีทำอยู่นะคะ น้ำส้มสี่ช้อนชา อุ้ยสี่ช้อนชาต่อน้ำตาลห้าช้อนช้อนชา ลินใช้เป็นช้อนใหญ่นะคะ อืม ดี